ทำดีอย่าหวั่นไหว ภาษาพาที บทที่ห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะจะไปช่วยครู ถุงมีขนมข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดูหนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่าเอามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไปดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครูพวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้ เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไปฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวชท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียรปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหารศีลทานกุศล พระลูกเวียนวนท่องบนตำนาน เมื่อพ่อชราลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระมานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไวไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยงถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดินเพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไมช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดินเหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึกรู้สึกละอาย ตนเองสบายลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนาหารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลืองสิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทนตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิตนั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้าขี่มาสองคน ขี่มาไม่นานชาวบ้านด่ากล ใจร้ายเหลือทนนี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่นวิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันทีมีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคนทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัยไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนาปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่าย่ำเท้าเดินมา โทษคนอะไรช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่าพากันเดินไป พ่อลูกได้ฟังนั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อนนอนกันเถิดหนา ตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิดเลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไรไม่กลัวคำพาน แล้วชวนลูกยาขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบานถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้วแก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลินเดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้าวิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทนยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียงไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดีชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตาพาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึกนึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนูอุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทาบูชาคุณครู